โอเค ตอนนี้ลงมาที่สถานีชินโอซาก้าแล้วนะคะ กำลังจะหาล็อกเกอร์ที่ฝากกระเป๋าอยู่ ก็เลยจะถามจากเจ้าหน้าที่ information เดี๋ยวไว้ไปฝากกระเป๋าก่อน เพราะว่าเราเช็คอินเข้าที่พักได้หลังบ่าย 2อันนี้ว่างอยู่แค่ต้อง ยกหน่อย คือตอนนี้เราจะไปกันที่ภูเขาล็อกโกะที่อยู่ Kobe เราก็เลยมาที่ล็อกโกะมิชิค่ะ มาลงที่สถานีล็อกโกะมิชิเพื่อที่จะขึ้นรถเพื่อไป cable car นะคะ ไปต่อ cable car ไปภูเขาล็อกโกะกัน ตอนนี้ก็ขึ้นรถสาย 16 มาแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงล็อกโกะ cable car แล้วนะคะ ก็คือนั่งรถเมล์มาสุดสายสวยมากเลยอ่ะ
สวยเนาะรถ
เดี๋ยวมีที่นั่งไหม
ไปนั่งก่อน
ให้ดูแบบ ขบวนสวยมาก นี่ค่ะ
ผมนั่งตรงนี้ก็ได้
ข้างหน้ามันไปเลย ตอนนี้ก็
รถขึ้นแล้วนะครับ
ล็อกโกะ cable car กำลังไปแล้วค่ะ
เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอีก10 นาที โอ้ยแต่เย็นที่ผ่านเลยครับ
หนาวอ่ะ
เป็นเหล็กอ่ะด้านนี้ได้ไหม
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาถึงสถานี ล็อกโกะซันโจแล้ว เดี๋ยวเราจะมานั่งบัสกันไปที่ ล็อกโกะ International Music A Box Museum เนี่ย
เราจะไปกล่องดนตรีเหรอ
ใช่
ชัวร์ใช่ไหมกล่องดนตรีเพราะเราไปได้ไม่กี่ที่นะ
ใช่ไปกับดนตรีแล้วก็ไป Garden Terrace แค่นี้แหละสองที่เอง
โอ้เราก็ต้องไปการ์เด้นก่อนแล้วกลับมากล่องดนตรี เพราะไกลสุด
ไป
ไปไกลสุดก่อน
ต้องขึ้นรถคันไหนอะ เอาละค่ะ เราได้รถแหละหลังจากการถามเขา ก็คือเป็นคันนี้นะคะ ที่จะไปล็อกโกะ Garden Terrace
มา ใช่ใช่อยู่ใช่ เรานั่งคนละฝั่งกันเว้ยเรารู้สึกมันแคบมากเลยอะ
ถ้าคนไม่เยอะมันก็ได้หรอก ตอนนี้เรามาถึงสถานี
Rokko Garden Terrace
ล็อกโกะ Garden Terrace แล้วนะคะ
Terrace Terrace ไม่ใช่ Terrace
ป้าย R07
ป้าย R07 ครับถ้าเราไปอีกป้ายหนึ่งอ่ะมันจะเป็นป้ายกระเช้าที่แบบลงไปที่เป็นอาริยามะ ออเซ็น ใช่ ไป
โอ้ยหนาวมากเลยค่ะคุณ ลมมันพัดนะ นี่มีร้านของฝาก information โอ้ย หน้าชาครับ ให้ดูวิว
ดูสิวิวสวยมาก สวยงามตามท้องเรื่องเนาะ
ตอนนี้กำลังเดินมาที่โดมอะไรสักอย่าง
โดม เอ้ย
Yes.
เรากำลังจะไปGarden Tester of Surf เป็นน่าจะเป็นจุดชมวิวอะไรสักอย่าง
เขาบอกว่ามันเป็นงานประติมากรรม
โอ้เป็นงานประติมากรรมคือเราจะมาเสพงานอาร์ต
แล้วก็กลางคืนน่ะโดมเนี้ยมันจะเปิดไฟและเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ
ว่างั้นเถอะ อ๋อ เหรอ ช้าๆนะครับ นี่นะครับ เป็นจุดชมวิว ที่เห็นเป็นเส้นเชือกนั้นคือ cable car ที่ลงไปอาริยามะออนเซ็นนะครับ ไม่มีอะไร หมดแล้วล่ะครับ
โอเค ก็มีประมาณเท่านี้แหละ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะลงแล้ว <laughs> แล้วตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับจาก <laughs> ประติมากรรมกลับไปที่รถบัสเพื่อจะขึ้นรถบัสกลับไปที่สถานีซันโจ
ใช่
ล็อกโกะซันโจ เพราะว่า วันนี้เรามีไฮไลท์ค่ะ
เราจะต้องไปกินไฮไลท์ของเราคือการกิน
เนื้อ
และชุดนี้นะ คุณจอยแนะนำผมด้วยนะ บอกเลยว่า
<laughs>
สักครั้งสักครั้งนะ ก็เดี๋ยวก็ดูกัน
เป็นเนื้อ Kobe ที่ใฝ่ฝันของเรานะคะ
รู้ไหมว่ามัน Kobe ส่วนไหนอ่ะ
เขาเรียกว่าเทปันยากิ เป็นคอร์สเทปันยากิ ซึ่งต้องจองชื่อร้าน Wakkoqu
มันมีอะไรบ้างในเมนูเนี่ย แนะนำซิแนะนำหน่อย
ไม่รู้อ่ะ <laughs> นัดไว้บ่าย 2:15 ซึ่งตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว
ไม่แต่คิดว่าทาน
แกต้องเผื่อเวลาสำหรับการที่เราจะต้องหลงในการเดินหาร้านนะ
ลงใช่ไหม คือเวลาที่เดินทางไปไอถึงสถานีซันโจเนี่ย คิดว่ามันคงจะแบบพอดี
มาแล้วบัสมาแล้วทุกคน
แล้วมันจะเข้าทางไหนอ่ะ
ตอนนี้เราถึงซันโนมิยะแล้วนะคะ นั่งมาจากอะไรนะ ล็อกโกมิชิมาแค่สถานีเดียว
ไอ้ ล็อกโก ไม่ระวังนะระวังจักรยาน ครับกำลังข้ามถนนนะครับ กำลังข้ามถนนครับ
แล้วก็เลี้ยวขวา
แล้วขวาล่ะครับด้านนี้นะครับ
เหมือนว่ามันจะงงๆหน่อยวะ ก็เลี้ยวขวานี่เจอแล้ว
ไหน
Yes. One or two.
This orange
Oranges? Okay. Yes, two.
อันนี้ก็เขาก็เอาน้ำส้มกับน้ำเปล่ามาเสิร์ฟนะคะ เพราะว่า ตอนแรกในคอร์สของเราอะเราสั่งเป็น Kitano course แล้วแบบ มันมีไวน์ด้วย แต่เราไม่อยากดื่มตอนนี้ <laughs> เราไม่มีแบบอารมณ์สุนทรีในการที่จะดื่มตอนนี้ เพราะว่าปวดหัว ง่วง อันนี้ก็เป็น potato soup นะคะ อันนี้เชฟกำลังละเลียด ในการ หั่นกระเทียมอยู่ อร่อยเนาะ อ๋อ
Mm-hmm. Black.
อืม
Original mustard.
Original mustard.
Take half into the soy sauce
อ่า
to mix well. Itself
Mix it to it. อ่า
very spicy, but when you put into the soy sauce
อื
to mix well, it's getting mild.
ม
So try.
โอเค
How do you like steak?
Yeah.
How do you like steak? Medium rare, medium.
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 เป็นเหมือนเป็นงานศิลปะ
อืม จริงๆกินแบบผู้ดีอ่ะอันเนี้ย
เนาะ
ありがとうございます。First piece.
ได้
ありがとうございます。เป็นไง
Wow, it's very good. <laughs> Okay, thank you very much.
อันนี้จิ้มกับ soy sauce นะคะ กับ original custard ใช่ไหม
อืมอืม
อร่อย อยากให้ทุกคนดูว่ามันดีมาก
อืม
พอเรากัดแล้วมันมีความฟุ้งอยู่ในปากเนาะ
อืม
มันแบบเหมือนมันแตกกระจายออกอะ
จริง
อันนี้ใส่เป็นเหมือนเครื่องเทศอะแล้วก็กระเทียม เนื้อคือดีอะโม่
จริงไหม
เออ
Vinegar sauce.
ก็เป็นแบบเศษมันที่เขามาสับๆๆแล้วก็ถั่วงอกมาผัดด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรา finish course กันด้วย ไอติมและกาแฟนะคะ
จบคอร์ส คงไม่มีแล้ว
ไอติมอร่อยดีแก้เลี่ยน
อืม พร้อมที่จะจ่ายก็แบบก็โอเคคุ้มค่าที่จะ ที่ราคาโอเคอะ
คือแบบ คือเนื้อมันแบบ มันแตกซ่านในปากอะตกมาคือแบบพอเราเคี้ยวไปปุ๊บมันแบบมันพุ่งอย่างเงี้ย
อ่ะจริงๆใช่คือคนที่ชอบกินเนื้ออะโอเคควรจะมา
เออ คือพอเราเคี้ยวไปแล้วมันแบบ
จะลอง
มันแตกออกอะราคาอยู่ที่ประมาณรวม VAT แล้วก็14,000กว่าๆเยน ตกประมาณ4,000ประมาณนี้ เขาบอกว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะมันต้องลอง ตอนนี้นะคะเราก็ มาอยู่กันที่ไหนวะโมก <laughs> กันที่อ่าว Kobe ซึ่งจะมีหอคอย Kobe ที่เป็นแดงๆอยู่ ทางเดินก็คือเรามาลงที่ JR Kobe ใช่ไหม
ใช่
เรามาลงสถานี JR Kobe แล้ว เราก็เดินมามั่วหมดเลย <laughs> เราไม่สามารถตอบอะไรได้จริงๆตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็เข้ามาในห้างแล้วนะคะ ห้างโมเสกหรือห้างโมซาอิกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เป็น <laughs> ไม่รู้ออกเสียงยังไง
กระชับปอง
เดี๋ยวพาไปละลาย ใจเย็นๆอยู่ที่
ก็แบบประมาณนี้แหละ
มันก็คือแบบเป็น
อุ๊ย
วาดรูปเหมือนเนาะ เหมือนไม่ใช่เรา
<laughs> โอเค ถึงที่พักแล้วนะคะ เป็น Airbnb สถานีชินโอซาก้า ซึ่งเดินไกลมากบอกเลย คือเดินหาไกลมากอ่ะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ห้องน้ำ ไฟอยู่ไหนอ่ะ รู้แล้ว ปะโถ ทำไมโง่จัง ต้องดึงนี่เอง ก็อันนี้ก็เป็นห้องเนาะ อันนี้ห้องอาบน้ำ ห้องเล็กมากโม่มึง อันนี้ห้องเก็บอุปกรณ์ ก็มีแค่นี้แหละ อันนี้ก็พวกที่นอนต่างๆ แต่เขาจัดไว้ให้2ชุดอยู่แล้ว โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเก็บของก่อน เนาะ